สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมขอนำเอาพระหลวงปู่ทวด วัดช้างให้รุ่นสร้างสุรพิชิตปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนำมาจะได้ดูชมนะครับ ก็จะนำพาทุกท่านไปดูไปชมรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้ก็เคยทำคลิปมาแล้วนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสนำเอาอีกแบบหนึ่งนำมาให้ได้ดูชมนะครับ ในวันนี้ก็นำเอาพระเนื้อว่าน พิมพ์จัมโบ้นะครับนำมาให้ได้ดูชม ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ สังเกตมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเห็นร่องลึกร่องเส้นที่หน้าผากชัดเจนนะครับ โหนกคิ้วสูงหนาก็จะมองเห็นความคมชัดของเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาถุงตาด้านล่างนะครับ จมูกเป็นสันสูงโหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่าง ลักษณะมิติของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติความหนารายละเอียดของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ แล้วก็ลักษณะมิติความหนารายละเอียดของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาหนานูนแล้วก็มิติความหนาของต้นแขนขวานะครับ ลักษณะมิติที่บริเวณข้อศอกขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติผ้าจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องก็จะมองเห็นลักษณะความคมชัดของผ้าคาดเอวแล้วก็รัดประคตนะครับ ความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณราวนมขวานะครับ ลักษณะความคมชัด ของร่องจีวรริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายนะครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นลักษณะมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้าย ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องนิ้วชัดเจนนะครับ ลักษณะของ ฝ่าเท้าซ้ายหงายขึ้นครับก็จะมองเห็นลักษณะ ร่องนิ้วเท้าที่ปลายเท้าซ้ายแล้วก็มิติความหนาของฝ่าเท้าซ้ายนะครับ ลักษณะของเข่าขวาโค้งนูนก็จะมองเห็นร่องจีวรริ้วจีวรที่บริเวณเข่าขวาชัดเจนนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นครับก็จะมองเห็นมิติความหนาของ ฝ่าเท้าขวาแล้วก็ลักษณะของร่องนิ้วเท้าที่ปลายเท้าขวานะครับ เข่าซ้ายโค้งนูนก็จะมองเห็นความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณเข่าซ้ายชัดเจนนะครับ ลักษณะรายละเอียดฐานขององค์พระฐานบัวความบัวหงายก็จะมองเห็น มิติความหนาของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ แต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ดูแล้วก็เพลินกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ แต่ละคนท่านก็มีจุดสังเกตนะครับมีจุดที่ ให้ความสนใจแตกต่างกันไป ก็เป็น พระเนื้อว่านนะครับที่จัดสร้างขึ้น เพื่อหาทุนในการจัดสร้างศูนย์ศิลปาชีพที่จังหวัด ปัตตานีนะฮะ ลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็น รายละเอียดของพิมพ์พระชัดเจนนะฮะ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะมองเห็นรายละเอียดมิติความลึกของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าของพิมพ์พระนะครับ พระแต่ละองค์ก็จะมีความสมบูรณ์แตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอะไรที่ด้านหน้าของ องค์พระนะครับ มองจากด้านข้างก็จะมองเห็นรายละเอียด มิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ ดูไปก็เพลินไปนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดนะครับ ที่ด้านข้างขององค์พระแล้วก็ลักษณะรายละเอียดที่บริเวณใต้ฐานของ องค์พระนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับก็จะมองเห็นลักษณะของ ลายมือนะฮะ มิติความหนาของพระแต่ละองค์ก็จะแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับ การเติมมวลสารแล้วก็น้ำหนักในการกดนะครับ ความคมชัดของลายมือที่เกิดขึ้นก็จะมีความคมชัดแตกต่างกันไปนะครับ สังเกตลักษณะของมวลสารนะครับประกายที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับองค์พระนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ในวันนี้ก็ นำเอาพระสององค์นะครับนำมาขึ้นได้ดูชม ก็จะเป็น องค์แรกนะครับ พระแต่ละองค์ก็จะมีความคมชัดแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็น องค์แรกนะครับ องค์ที่สองนำสังเกตก็จะมีลักษณะของ การเกิดคราบแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับพระเนื้อว่านแต่ละองค์ก็จะมีลักษณะของคราบที่เกิดขึ้นแตกต่างกันไป ความคมชัดของ พระแต่ละองค์นะฮะ แต่ละองค์ก็จะมี เสน่ห์แตกต่างกันไปนะครับ ลักษณะคราบที่เกิดขึ้น ลักษณะรายละเอียดนะครับ ความคมชัด ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าของ องค์พระนะครับ สังเกตนะครับ ลักษณะมิติความหนาของพระแต่ละองค์ก็จะมีความหนาแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับการเติมมวลสารแล้วก็น้ำหนักในการกดนะฮะ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับ พระครูธรรมกิจโกศลหรือพระอาจารย์นองเจ้าวาดวัดสายขาวก็เป็นเจ้าพิธีแล้วก็นั่งรูปปลุกเสกนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีในสมัยนั้นนายพระกรสุวรรณรัตน์ก็เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดนะครับ ที่ด้านหลังนะครับ มิติความหนาของพิมพ์พระแล้วก็ รายละเอียดที่ด้านหน้าขององค์พระนะครับ แต่วันนี้ก็ได้นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้อว่านพิมพ์จัมโบ้ รุ่นสร้างสุชีพ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับก็จะมีกล่องมาด้วยนะฮะที่ใต้ฝากล่องก็จะมีตัวหนังสือระบุนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างศูนย์อาชีพพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับก็จะเป็น กล่องเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดไปด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ